สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมก็ระหว่างกลางของการเดินทางเนาะเฮาเข้าไปที่บ้านตีนพา แล้วก็กลับมาแล้วก็มาเห็นทางน้องน้อยเพิ่น บ่ฮู้ว่าพากันมานั่งมันยังอยู่ในป่าเนี่ยแคมทางนี่แหละ เฮาก็เลยว่า จะแจกขนม ให้เด็กน้อยไปกินนั่นนะเนาะ ก็ เดี๋ยวเขาจะไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะถามน้องๆเบิ่ง ว่าน้องๆหันมาอยู่นี่เฮ็ดหยังหั้นนะเนาะ เฮาถือขนมมาอยู่ อึ๊บ มาเห็นเด็กน้อยนี่ต้องเอาขนมล่อ <laughs> ของมักของเด็กน้อยนี่เฮาซื้อมาอยู่ ติดรถ ป๊าโธ่เจ้ากินข้าวกับหยัง น่ะ
กินข้าวกับแรง
กินข้าวละลานี่ สบายดีเพิ่นได้ไหม สบายดีเพิ่นได้
สบายดีสบายดี
อ่า หามสบายดี
สบายดี
เอาเสื้อลงแม่เสื้อมีมั้ยยัง เอาลงเอาลงเอาลงเออ นั่งสบายดีนะ
สบายดี
เออนะน้อยสบายดี
สบายดี
เอาหามสบายดี นี่ไอ้ถามได้จุน้องมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
ออกให้
สิไปให้
แม่น
พาเครื่องบักหลายนี่นะ
แม่
สิไปนอนอยู่ให้ ไปนอนนำพ่อแม่น่ะ
ให้
แม่
อ๋อ นี่เฮาออกมาแต่ทางนั้นแหละ มาแล้วก็มาเห็น2 4 6 6คน บ่แม่นอ้ายกับน้องกันติ
แม่น้องอันนี้มันอ่านอันนี้มันเอื้อยอันนี้มัน
<laughs> แม่นแน่เนาะ
นั่น
จักครอบครัวอยู่นี่
สอง
สองครอบครัว
อันนี้กับอันนี้สองผัวเมีย
<laughs> ผู้ใดเป็นน้องผู้ใดอันนี้น้องเจ้าแม่นน่ะ
ผู้นั่นแม่นน้อง
ฮะ
ผู้นั่นแม่นอ้าย
ค่อยแม่น ลูกกก
ผู้นั่นแม่นอ้ายอันนี้มันน้อง
อันนี้แม่นน้องค่อยอันนี้แม่นน้องอันนี้ก็แม่นน้อง
แล้วอันนี้ก็อันนี้บ่แม่น
บ่แม่น
ก็แม่นมันก็ไม่เอ็ม
อันนี้แม่นน้องผู้นี้
หลายลาย
แม่
แสดงว่าผู้นี้เจ้านี่2 4 4คนเนาะ เอาเจ้าบ่เข้าโรงเรียนซั่น
เข้า
เข้าเจ้าเข้าปหยังล่ะ
ม
ม.1
หนึ่ง
ม.1 น้องชื่อหยังเกาะ
มหนึ่ง
ท้าวสุนิก
สุนิกป๊าชื่อคือเท่แท้ว่ะ <laughs> ท้าวสุนิกเข้าม.1แล้วน้องไปเข้าอยู่ไส
ปางทอง
อยู่ปางทองน้องไปนอนพุ่นน่ะ
นอน
เดี๋ยวนี้มาให้ซื่อๆแล้วมื้อแลงสิกลับไปโรงเรียน
แม่น
มื้อนี้มันมื้อวันอาทิตย์เนาะ ป้าถูไปนอนพุ่นเปเข้าไปกินอ่ะ มีผู้ใดไปส่งบ่
มี
มี พอไปส่ง
ถ่ายคู่
ครูอยู่บ้านเฮา
แม่นคู่ไปส่งเขาอยู่หม้อ
คู่
คู่ไปตัดเอาฟืนอยู่
อยู่ให้
ให้คอย
ครูไปตัดฟืน
แม่น
ไปจุน้องไปนั่งหันดีๆไป อาซัดปูนางน้ำกันดีๆอาจจะแจกขนมให้ไป ในนั่งหันนั่งหันนะ นั่งเรียนกันดีๆอาจจะโอ้ นั่งเรียนกันดีๆอาจจะยายขนมให้กินเด้อ ไป
ใคร
เดี๋ยวก่อนจะมิดอายถามชื่อก่อนผู้นี้ชื่อหยัง
ที่นางที่นางติ๊ก
นางติ๊ก
นาลิน
นางลิน
นาลินเอาคือลืมชื่อตัวเองซะน่ะ เขาเฮียนบ่
เข้า
เขาปอหยัง
โอโซ
ปอซองเขาอยู่บ้านนะ เดี๋ยวนี้ไปให้
เลย
เจ้าชื่อหยัง
ซื้อลาตี
ลาตี ปอชื่อผู้ใดสุดยอดเลยเนาะ เจ้าเขาเฮียนบ่
เข้า
เขาปอหยัง
โอซา
ป3แล้ว อายุเจ้าจักปี
อายุ7 ปี
7 ปี เดี๋ยวนี้สิไปให้
โดย
เจ้าชื่อหยัง
นก
ชื่อนก
นางนก
นางนก เขาเฮียนบ่
เก้า
เขาปอหยัง
เก้าอนุบาล
อนุบาล
อนุบาล อันนี้ประมาณ3 ปีดิ
นี่
<laughs> นกเจ้าชื่อหยัง
ปิกไทย
ฮะ
ปิกไทย
พริกไทย
แม่
ป้าชื่อผู้ใดคือคักแต่ว่า <laughs> เจ้าอายุจักปี
10 ปี
10 ปี เขาเฮียนปหยัง
ป.5
ป.5แล้วเขาอยู่บ้านเนาะ
แม่
อ๋อเจ้าแม่น้องของสุนิก
แม่
แล้วก็ ผู้นี้ก็แม่น้องเจ้าเนาะ
แม่
แล้วก็อันนี้ ก็แม่น้อง
แม่
อันนี้ชื่อหยัง
นางแม่ม
ฮะ
นางนั่น
นางแม่ม
นางจิ้น
จักปีแล้ว
2 ปี
2 ปี
2
อยู่
3
แม่ 3 ปี
แม่ม
3 ปีแล้ว
ใต้หน้าดู
ลูกก็เข้าโรงเรียน
เดือด
เขา
เข้าอนุบาล โดยเจเนียว
กูท้องก็แซ่บ
ฮะ
กูท้องก็แซ่บ
พูด <laughs> เข้าห้องป.3แล้ว ป้าก็เก่งแต่ว่า
ที่
<laughs> อนุบาลตี อนุบาลเนาะโดยเจเนียว
บาด้วยเหรอคะ
ได้
บาลังกบใจเลย
อยู่
ใจ
สุนิกอยู่ไกลบ่ให้เนาะ
ที่นี่ไก่โอ้มันที่นี่กูไก่จ้ะมันจุก
ไก่ มัน
ฮะ
มันจุกจ้ะ
อยู่ดอยพุ่น
อยู่ดอย
อยู่ดอยเฮา ปอกเลย
ฮะ
บอกเละแกะมัน
กำลังจุดให้
เอากำลังจูได้โอ้ให้สุนิกแปลซะสุนิกพ่อเว้าได้แล้วสุนิกกับอนาพริกไทยเนาะ พ่อน้องชื่อหยัง
เท้าขึ้น
คืน
แม่
ถ้าแม่เด้
ด่า
แม่ดา เขาคือว่าสร้างตั้งชื่อลูกเธอเนาะ ตั้งชื่อผู้ใดบ่คนม่วน <laughs> คนก็รออีก <laughs> เดี๋ยวนี้นี่ถ้าครูไปส่งที่ เสี่ยวเครื่องนี่ไปให้ พ่อแม่อยู่ให้แล้ว
แม่
อันนี้มันเข้ามันยังเข้าปลูกอ่ะ นั่นน่ะ
แม่
หนึ่งเป่าสองเป่าสามเป่ากับตัวนี้ เขาปลูกมันของเจ้าหมดอ่ะ
แม่
แล้วของเขาบ่มี
บ่
บ่มี เขาไปให้ละลาได้ ตะกี้เห็นผู้ใดกินขนมกินข้าวมันพริกไทยเนาะ
แม่
กินข้าวละลานี่
ด้วย
อยากกินข้าวเนาะ สวยแล้ว กินบ่ขนม
กิน
กินผู้ใดสิกินยกมือขึ้น <laughs> กินบ่
ยุกกัน
กินบ่นกกินบ่
ยุกกัน
กินบ่เจ้ากินบ่
กิน
โอเคเดี๋ยวอ้ายปอกอ้ายยายเด้อ อึบ เอาจากถุงสุนิก
นี่แกเอาซื้อท่องเลย
ฮะ
เอาสิส่ง
เอาหนึ่งถุง
เอาหนึ่งถุงเอา อันนี้ชื่อมันยังเขาลืม
มันแบบ
นางนาลิน
หานาริน นารินเอาจากถุง
บ่
บ่ฮู้บ่ได้
จิปาเอา
เอาส่ง
ปา
เอาส่งท่ง
เอาสองถุงเอาสองถุง
ใจ
เอาเจ้าชื่อมันยังเขาลืม
ซื้อลาตี
ลาตี บาบีเอาจากถุง
เอา เอา
เอาหนึ่งถุง
เอาหนึ่งถุงเอาหนึ่งถุง อันนี้นกเนาะ
แม่
นกเอาจากถุง
สองถุง
แต่ต้อง
<laughs> บอกภาษาลาว
ลูกบาลเอาสองถุงเลย
ส่งส่ง
สองถุงเอาสองถุง ขอบใจเด้อลูก
ขอบใจหลายหนุก
ใจ
เอานบเด้อขอบใจนั่น
นุกอีกอ่ะ
พริกไทยจักถุง
สอง
สอง
ขอบใจ
อันนี้แม่นชื่อมันหยังลืม
นางแม่ม
มัน
แม่มฮะ
เอาสอง
บอกภาษาลาว
แม่มเอาสอง
เอาส่ง
สอง
ใจ ขอบใจแหละ
ขอบใจ
โดย
นุกจะตี
ดี เอาเจ้าได้อันเดียวเอา ขอบใจได้ เดี๋ยวนี้สิพากันถ่ารถนี่
แม่
รถนี่ยังไปในเมืองพุ่น แล้ววันหนึงเขาจะกลับมาแล้วเอาเครื่องขึ้นเราไปส่ง
แม่
ยามใดน้องสิไปโรงเรียนซั่น
ตอนแรก
ตอนแรก ไปน้ำไผ
ที่โค
ไปน้ำหมู่ หมู่ก็ไปคือเก่า
เออ
ไป
หมู่ก็ไปนำกัน ก็เปิดยอมมา
หมู่ก็ไปนำกัน จักคนไปนำกัน
หลายคน
หลายคนประมาณ6คน
หลายคน
ประมาณ 6 คน
นี่ ม วยไปลำก็ตักเปิด
น้องไป นอนพุ่น
แม่
แม่
6คนไปนำกันน่ะ
หลายคน10 ปลายคน
หลายคน 18คนน่ะแต่ว่าผู้ใดเรียนม.1ก็มีม.2ก็มีจังนั้นติ
นก
นี่
นก มีที่จักเป็นกี่กัน จักอยู่ว่าเปิดยอมมา
แม่นหยังจิกบ่ได้เบิ่งอาจิกให้ แม่มาจิกขนมบ่ได้
เต็มกิน
แม่มันอยากกินขนมติ แล้วอ้ายก็ปอกบ่ได้บัดนี้
มันก็ให้มันกินขนม
แน่ ขอบใจแล้ว
ขอบใจแหละ
มันหนุบกัน
เฮ็ดจั่งใดขอบใจ
หนุกกัน
หนุบกันมันเต็มที่กับมัน
ขอบใจ อ่ะสาธุ
สัตว์
<laughs>
แมว
หนักเด้อเนาะแม่เนาะ
แมวก็เสียดิ เสีย
แต่ว่าน้องๆเว้าภาษาลาวได้เกือบหมดทุกคน เนาะ เว้าได้หมดเด้อเนาะ ลาตรีเว้าได้หมดบ่
ตัวนี้
ฮะ
บอกได้หมด
เว้าได้หมด
กูแต่ก็มันเป็นเรื่องแค่ขนมเค้กกูแต่ก็มัน
<laughs> พาตัวนี้แก้บ่ได้มาแก้มา มา
แล้วกับ
พริกไทยบ่แก้น้องได้พริกไทย อึบ
ไปนะ
อ่ะ
ไปกินจ้ะ
ขอบใจ
ใจเลย
ชื่ออะไรมันนะขอบใจซาถูกละ
เอาเจ้าแก้บ่ได้บัดนี้ลาตีแก้บ่ได้เบิ่ง ให้แก้มา เฮ็ดอันนี้เอาแก้ขนมนี่ แน่
ใจ
โดย กินกับข้าวก็แซ่บขนมอันนี้ แซ่บบ่สนิก
แต่
แซ่บอะ
เสียบแท้
แซ่บแท้ๆ
เยี่ยม
ได้กินบ่ได้กินเคยได้กินบ่
บ่
บ่ได้กิน เอาพ่อแม่บ่เอาเงินให้ซื้อซั่นน่ะ
เยี่ยม
ซื้อกินขนม ปัง
กินขนมปุย
ขนมตาล บ่แม่นแบบนี้เนาะ
แม่
มันนี่
ฮะ
มันก็ไปมา
มันมีครีมเนาะ มันมีครีมแซ่บ
มันมีช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเออยังฮู้ช็อกโกแลต <laughs> ป้าแดดบังกันฮ้อนเด้ขี่รถมาเนี่ยเป็นป้าเนี่ยกำลังจูดให้ พ่อแม่เฮ็ดให้กว้างบ่สุนิก
ว่า
หมดข้าวนี่ประมาณจักเป่า
ประมาณ5-6 เป่า
อ๋อทูบ่ว่า
แล้วลักลูก ประมาณ50ไป
ฮะ
50ไป
50ไปนะ
ร้องเงาะ
ว่าอันข้าวนี่เนี่ยเฮาไปซักนี่มันหมดจักเป่า
5-6 เป่า บุกหน่อยโรด พอดู5-6 เป่า
อ๋อกว้างเอาเนาะ หมดดอยแล้ว
บ่ก็ธรรมดา
ธรรม
บ่หมดดอย
บ่
อ๋อแต่ว่าหมดเขาเสื้อลายแต่ว่าซั่น หาหกเป่าพุ่นน่ะ หมดละผู้ใดหมด ผู้ใดหมดสิให้ตืม <laughs> ชนิกหมดเอา ขอบใจได้ เฮ็ดแนวใดขอบใจเฮ็ดดีๆเอา <laughs> ผู้ใดหมดปานนี้
พี่เปิดพี่แบบ
<laughs> แม่มเปล่ากิน เนี่ยจิกเปลี่ยนแล้วเนี่ยวันนี้ เอาวันนี้ลาตีจิกบ่ได้ มา จิกขนมบ่ได้เนาะ เอา นกยังอันน่ะ จิ้มอันนี้กินอยู่
ซิม
แซ่บบ่นก แม่น่ะนกเนาะ
ลำไรนก
ล่ำ
จับยา
เอ้ยลาตีแก้ไปเปื้อน
ขนมกิน ขนมกิน
มื้อละ <laughs> ผู้ใดหมดสิให้ตืมนี่
แค่จะโอ้ยเพื่อนมันแน่
แซ่บ แซ่บ แน่
ผมอันนี้
สุนิก สุนิกลาตีแล้วก็พริกไทย แมมนกแล้วก็มันยังอันนี้
นาลิน
นาลิน ขนมที่จุน้องกินเดี๋ยวนี้นะแม่นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นส่งมานำอ้ายอ้ายซื้อมา แม่นเงินของแม่ขานคิมโตเฟอร์อยู่ทางสหรัฐอเมริกา เพิ่นส่งเงินมาไว้นำอ้ายแล้วอ้ายมาอ้ายก็ซื้อติดรถมานำเห็นจุน้องนี่ อ้ายก็เลยเอาให้กิน นะขอบใจมันได้ไหม
ขอบใจ
แซ่บเนาะขอบใจดีๆนาลินขอบใจดีๆเออ
ใจ
แม่ม
ขอบใจ
โดย เบิ่งให้ที่ยายมันหมดเนอะ เอา
นั่น
หนึ่ง ขอบใจ
อ่ะ
ขอบใจ
โดย เอา ขอบใจเด้
ใจเลย
<laughs> ลาตีขอบใจเด้
ใจ
แม่พอดีแม่เนาะเอา
ใจ
นาริน อันนี้ตะกี้คอยให้เจ้าทงหนึ่งหมด แล้วเนอะ
โดย
เลย
<laughs> เก็บเมียนนะเนอะ
โดย
บ่ต้องถิ่มซาซายเก็บไว้นะ
ไอ้เขาโอ้
เอาว่าซั่นอาจสิกลับกันเนอะ
โดย
อาจสิกลับบ้านโดย
ขอบใจเด้อ ขอบใจ
ใจ
แน่ตั้งใจเรียนหนังสือเนอะ
โดย
เรียนมันเก่งเนอะ อยากได้มาหยังบ่
บ่
บ่อยากได้หยัง
อยากได้รถโอ้
รถหยัง
เลยไอ้นึก
รถที่
รถถีบเอาไปให้หยังรถถีบ
เอาเกาะขี้
ขี่
ขี่ไปหยัง
ไปโรงเรียน
ขี่ไปโรงเรียน บ่ดอยจังนี้ขี่บ่ได้ติ
ขี่ไดโอ
ได้ <laughs> ลาตีว่าได้โอ้ อยากได้รถถีบ
ลาติน ไดโอ
ลาตีก็อยากได้
อยาก
พริกไทยก็อยากได้
แม่อยาก
อยากได้รถถีบไปโรงเรียน เจ้าได้
บ่อยากได้หยังอยากได้โทรศัพท์
โทรศัพท์ป้าโทรเอาไปหยังโทรศัพท์
เอาไว้ ลิ้นเน็ต
<laughs> ลิ้นเน็ต
ลิ้นไฟ
เอาไปหยัง
เอาไว้
เปิดเพลง
ฮะ
ฟังเพลง
เอาไว้ เอาไว้
เอาไว้
เอาไว้หยัง
เอาไว้เฮ็ดมันหยังก็ได้
เฮ็ดมันหยังก็ได้
ถ่ายรูปก็ได้
ถ่ายรูปลงเฟซก็ได้
<laughs> ป้าเด้อถ่ายรูปลงเฟซนารินน้องอยากได้หยัง
ว่าเอาหยัง
บ่หยัง
ติขนม
บ่หยัง
อันมืดเปิดหนึ่งตัวไม่
อันนั้นได้นกอยากได้หยัง
อยากได้เอาจุเตะส่งติ
ติขนม
ฮะ
นกอะไร
นกจูเตะชงไอติ
หืม
นกจูเตะชงไอติ
ส่งเสื้อ
ส่งอยากได้ส่งเสื้อ
นั่นป่าเอาส่งเสื้อเลย
ไอชงเสื้อ
ส่งเสื้อ ส่งเสื้อแนวใดแนวนี้
มันป่าส่งเสื้องามงาม
บ่แม่นมันตั้งชงเสื้องามนะ
ส่งเสื้องามๆอยากได้
อยาก
นี่อยากได้บ่นี่ อันผู้ใหญ่ใจบุญบ่ไหม
เรียนอยู่
ซื้อส่งเสื้อไม้ให้หลานแด้
ซื้อส่งโลกอ่ะ
อะไรนั่น ซื้อส่งเสื้อให้หลานแม่
ที่ชงเสื้อมาเอง
เว้าดีๆเอาออกก่อน
แล้วเหลือกันนั่น
เอาเว้าดีๆ
เราซื้อส่งเสื้อให้
ซื้อ ชงเสื้อ
หลานเดล
ให้รักเลย
หลานอยากได้
ให้รักเลย
ละ
<laughs> เพิ่นอยากได้เครื่องเนาะเด็กน้อย ส่วน พริกไทยกับ ลาตีว่าอยากได้รถถีบ สุนิกอยากได้โทรศัพท์ นารินบ่อยากได้หยัง อยากได้อันใดอันหนึ่งเอา
เอาส่งเสื้อ
ส่งเสื้อ ยังนกอยากได้หยัง
ปฏิขนม
ฮะ
นมกับโลกให้กับหมดขนม เอ็นกเปล
คือแต่อยากนอนนี่นกนี่ อยากนอนที่เบิ่งนี่ เอาอ่ะกลับก่อนนะจ๊ะนะ
เลย
กาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือคลิปนี้อันเฮาขี่รถกายมาออกจากบ้านตีนผามาแล้วก็มาเห็นน้องๆนั่งอยู่นี่แหละเนี่ยเฮาก็เลยว่า เอาขนมมาแจกจ่ายเด็กน้อยแล้วก็มา อู่มาลมนำเด็กน้อยน่ะแล้วก็มาให้กำลังใจน้องๆตั้งใจเรียนหนังสือเนาะ แล้วก็ถามสอบถามเบิ่งความรู้สึกเบิ่งคนอยู่เขตถือว่าชนบทสมควรพ่อแม่พี่น้องอยู่เขตดอยเนาะว่าอยากได้หยังหั้นนะถามเนาะก็มีหลายคนก็อยากได้หลายแนวเนาะก็เฮาก็ ถามให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญรับทราบนำกันเนาะบางทีก็อาจจะมีผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าอยากซื้อเครื่องซื้อของให้น้องๆหั้นนะเนาะช่วยเหลือทางด้านการเรียนการศึกษาอิหยังก็ดีเนาะเฮาก็ได้สอบถามกันไปสำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้เอาเงินของแม่คานคิมโตเฟอร์เนาะซื้อขนมติดรถมานำแล้วก็มาแจกยายให้น้องๆได้กินนำกันหมดทุกคนเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะทางแม่คานคิมโตเฟอร์ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองนอนหลับก็ขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสนแบนมือก็ขอได้เงินล้านเนาะสาธุ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันไว้ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่สบายดี
บาย.